สวัสดีครับชาว BadNessGAMER ท่านที่ผม gongza ครับวันนี้ทุกท่านในเกม Call of Duty Warzone Mobile อีกแล้วครับวันนี้จะมาแนะนำปืนอีกหนึ่งกระบอกที่โหดมากๆสำหรับ Battle Rifle กระบอกนี้ครับแต่งยังไงอุปกรณ์ต่างๆหามาได้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แชร์เป็นกำลังใจ gongza ด้วยครับและก่อนที่จะรับชมคลิปครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับผมขอแนะนำ Termcodegame บริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์เปิดให้บริการมากกว่า 3 ปีสะดวกปลอดภัยแน่นอนครับและตอนซื้อนะครับอย่าลืมใส่โค้ด TGBADNESS เพื่อรับส่วนลดถึง 3% ลดสูงสุดถึง 50 บาทก่อนจะซื้ออย่าลืมใส่กันด้วยนะครับและทาง Termcodegame ก็รับเติมในส่วนของ Call of Duty Warzone Mobile ด้วยนะครับแถมเป็นโปรโมชั่นลดแรงครับจัดหนักจัดเต็มถึง 40% กันเลยทีเดียวใครที่อยากเติม Warzone Mobile นึกถึง Termcodegame ได้เลยครับและนอกจากนั้นนะครับยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกหลายเกมครับไม่ว่าจะเป็น ROV Valorant Call of Duty Warzone และเกมอื่นอีกมากมายครับและฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Termcodegame ครับบริการฉับไวใส่ใจลูกค้าทักหาเพจ Termcodegame ได้เลยลิงก์อยู่ใต้ description ครับอย่าลืมใช้บริการกันนะครับสำหรับปืนกระบอกนี้ครับในส่วนของ Battle Rifle เป็นหนึ่งกระบอกที่ผมแนะนำอีกหนึ่งกระบอกที่ถ้าปลดได้ปลดเลยครับสำหรับ MTZ 762 นะครับปืนนี้โหดยังไงแล้วก็แต่งยังไงให้นิ่งทำไมถึงเล่นกระบอกนี้นะครับเพราะว่าในส่วนของขอพูดสักนิดนึงคือปืนประเภทนี้นะครับสังเกตทางด้านซ้ายล่างนะครับจะมีในส่วนของชุดแปลงเห็นไหมซึ่งมันไม่ได้มีทุกกระบอกนะมันจะมีแค่บางกระบอกซึ่งชุดแปลงเนี่ยคุณสามารถไปปลดได้ที่ร้านค้านะครับโดยสำหรับพวกมือใหม่เนี่ยก็จะมีนะครับเขาที่เป็นมือใหม่อะไรแบบนี้ก็จะสามารถซื้อได้แต่อย่างผมเนี่ยคือผมปลด มาหมดแล้วนะครับก็เลยไม่ต้องห่วงนะฮะซึ่งหลังๆที่ผมให้ปลดนะถ้ากระบอกนี้อยากเล่นนะครับก็ปลด ชุดแปลงตัวนี้มาชุดปรับแต่งคาร์บาย JAK Heretic นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้ครับ JAK BFB ที่ผมเคยบอกไปแล้วในคลิป สอนมือใหม่นะครับบอกเลยว่าดีมากนะฮะโดยวิธีการปลดผมเปิดไปให้ดูอีกทีนึงซึ่งบอกไว้ก่อนว่าผมจริงๆผมปลดหมดแล้วนะจะอยู่ที่ร้านค้าคลังแสงนะแล้วก็อยู่ตรง ในส่วนของอาวุธปะ AMP มันอยู่ที่ AMP นะซึ่งผมปลดหมดแล้วนะครับเลยไม่มีมาส่วนของปืนกันต่อครับปืนนี้ก็เป็นหนึ่งปืนที่แต่งมาแล้วนะครับทำไมเล่นกระบอกนี้มันนิ่งครับเพราะว่า JFKB BFB เนี่ยทำให้ปืนเนี่ยนิ่งมากๆครับแล้วก็เหมือนเดิมครับแต่งนะฮะใส่ในส่วนของใต้กระบอกปืนเป็น grip Buen เหมือนเดิมก็เน้นในส่วนของการ control ครับไม่มีกระบอกไม่มีตัวนี้ก็ใช้ตัวอื่นก็ได้เน้น control เน้นความแม่นยำเป็นหลักนะฮะ แล้วก็ในส่วนของ magazine นะครับก็ใส่เพิ่มไปแต่ปกติมันจะ30 นัดใส่เป็น40 นัดนะครับส่วน scope นะก็แล้วแต่จะใช้แต่ผมแนะนำเป็นตัวนี้นะครับเป็นตัว Eagle Eye 2.5 ก็เล็ง scope ได้ง่ายยิงสนุกแล้วก็ยิงระยะกลางๆถึงไกลๆได้เลยนะถ้าคุณเคาะดีๆเป็นปืนที่แรงนะครับแล้วรัวได้ดีเลยและเป็นปืนที่ติด meta ด้วยนะสำหรับกระบอกนี้นะครับก็ปลดมาเล่นกันได้นะครับผมโอเคไปดูในเกมดีกว่าว่าจะเดือดขนาดไหนครับสำหรับกระบอกนี้ครับ อย่าให้เจอปืนเทพผมอย่าให้เจอปืนเทพผม ขวามือมีคนเอาไปเลยเพื่อนให้ฮะ โอ้แล้วอย่างนิ่งอะดิ อ้าวตายสอง <laughs> โอเคขวามือเล็งมา โอเค1 2 3โอเค โอ้แต่งแล้วนิ่งอยู่นะ ข้างหน้ามีคนนะ ไงนิ่งกริปป่ะเพื่อน แต่งมันเน้นนิ่งครับแล้วขวาเล็งมาดิ ว่าไงเพื่อน แต่งมาเน้นนิ่งอะดีครับพี่ชายนั่นไงล่ะเพื่อนสวัสดีครับ แล้วผมมานิ่งยังไงล่ะ ปืนผมมานิ่งนะปืนผมมาแต่งแบบนิ่งๆข้างบนมีคนผมเห็นอยู่ นัดเดียว นัดเดียวเกือบดาวข้างหลังเล็งมา โอเค ทุกคนลงแอร์ไตด้วยเหรอ ล้มขึ้นมา ลุกมาลุกมาทำไมลุกขึ้นมาล้มอีกรอบ มันต้องชุบเพื่อนต้องชุบ อะไรยิงใคร <laughs> ยิงใคร อ๋อจะมาซ้ำเหรอไม่ต้องฮะ โหโคตรนิ่ง <laughs> ก็บอกนี้อย่างนิ่งเลยจริง โอเคครับไปต่อ UAV เรามี
私の位置を偵察してくれ。
โอเคสแกนไม่มีคน นัดเดียวล้มเอาตายเลยสวยมาก เข้าหัวครับข้างหน้ามีคนสวัสดีเพื่อน ว่าไงครับ นี่ตัวมา ซ้ายมีคนมาดิเมื่อกี้ผมเห็นอยู่ กวาดล้างเหรอเพื่อนเราเอาเหรอ เพื่อนเรามายิงเหรอเมื่อกี้ นิ่งกริปนิ่งกริป ฮะ โทษทีเพื่อนยิงไม่โดนตกใจไปหน่อย เอายิงศพโทษที สวยปืนนี้ผมแต่งมันนิ่งเลยนะชอบอยู่ยิงมันอยู่แต่ลั่นช้าไปหน่อยครับแต่ถ้าโดนเนี่ยเจ็บอยู่ มีคนเล็งมา ว่าไงครับ ว่าไงครับ รถถึงกับร้องเลยดิพี่ชาย เฮ้ยใครยิง อะไรใครยิงอ่ะ เฮ้ยพี่ชาย คุณจะเนียนกับพื้นดินอย่างนั้นเหรอตายหนึ่ง มีขวาเล็งมา ในบ้านปะ ข้างบน โดนไปดิ มีคนลงมาอีก ลงมาทำไมเล่า นัดเดียว ตายไปด
完璧だ。
ิ สวยอยู่ข้างบนมีคนเพื่อนเราเอาเพื่อนเราขึ้นไปเอา แล้วสวยครับหมดตีไปดิครับกระสุนจะหมดแล้วเนี่ย จริง location นี้ไม่ดีเลยนะ ไม่ดีเลย น้องขึ้นโอ้แล้วนี่อะไรเนี่ย เอา ว่าไงพี่ชาย โทษทีกำลังดู map ไม่ทันได้มองข้างหลังมีคน เพื่อนโดนยิงเหรอ โอเค โอ้แป๊บนึงเพื่อน สวยมากขวาเร่งมา ขวาเล็งมาโอเค
セムテックスだ。
เทมเทคมา
スタングレネードを使う。
ผมปาตันคืนนะดิ ผมปาตันคืนนะดิ แล้วตายไปครับพี่ชาย ข้างหน้ามีคน เดินมาตรงๆ เดินมาหาคมกระสุนล่ะครับ
エリア内に敵だ。
แต่วงอยู่ที่เราอะดิ ก็วงอยู่ที่เราอะดิพี่ชาย นัดเดียวโอ้โหเพื่อนล้าแต่ไม่เป็นไรเรายิงไปเยอะอยู่เมื่อกี้
完璧だ。
มีคนมา ถึงหมดเพื่อนนัดเดียวอยู่แล้วสบาย มันต้องโดดขึ้นมาใช่ไหมได้เลยเรานอนรอเลยครับ ตายไปอีกหนึ่งครับผม
仕留めた。
ข้างนอกเหรอ มาดิครับ แม่จังหวะมันดี โอ้โหวิ่งกันเป็นหมู่คณะ ไอ้บ้าคุณเห็นนั่นไหมฮะ โอ้โห
近接航空支援を要請する。
เอ้าบ้าแอร์ไตติดอีก
ターゲットをマークした。
ไม่น่าได้ เอาได้เฉย <laughs> โอ้ยมีคนยิงมา น่าจะเพื่อนเขา โอเค นั่งนิ่งๆแล้วผมยิงให้โดนล่ะครับ reload เพื่อนมีชุบหรอหมดตี้ดิครับไงล่ะ โอเคเราได้ location ดีละ แต่ซ้ายก็ลำบากอยู่ ไปเอาซ้ายก่อน โหระยะนี่โคตรไกลอะดิ เอาซ้ายก่อนไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับ <laughs> ไม่โดน ลูกหนึ่ง โดน ดีเพื่อน
Kena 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 kena.
หมดตี้ครับ สวยครับ ลงไปหนึ่ง reload โอ้โห ขอบคุณครับอุดอู้ โอ้ไม่รอดอะสภาพนี้ ตีเดียวด้วยครับลาก่อนเพื่อน ก็โอเค ที่สองโอ้โหเมื่อกี้3ตัวเต็ม จบแล้วเจอ3ตัวเต็มมาดิเมื่อกี้ โอเคแค่นี้ก็สุดยอดแล้วครับ <laughs> แค่นี้ก็สุดยอดแล้วครับ แค่นี้ก็สุดยอดแล้ว ปืนเป็นลูดไหมเพื่อนไอ้ข้างหน้ามีไปไหนอะ ผมหนึ่งไป เอา บ้าเอ้ยศัตรู ลงก่อน ทำอะไรเพื่อนชุบทำไม reload มา นอนทำไมเพื่อนนอนอย่างนี้ก็ยิงฟรีดิครับ นอนอย่างนี้ก็ยิงฟรีดิครับโอ้โหชิวจัด แม่จะเล่นงูอ่ะเพื่อนไม่เอาไม่เอาไม่เล่นไม่เล่นงูไม่เล่นซ้ายมี ขึ้น high ground ก่อน เอาแล้วโดดจังหวะโดดพอดีด้วย ว่าไงพี่ชาย ขอบคุณมากครับเพื่อน ขวามือมีคนนั่นน่ะ ไม่ใช่ อุ๊ย สวยสุดท้ายวงกลับมาดิครับ วงกลับมาก็ต้องชนะดิครับอย่างนี้ มาเลยเพื่อน มาเลย วงกลับมาดิครับอย่างนี้ แล้วเรียบร้อยดิครับอย่างนี้งานละฮะ เยี่ยมครับผม very good ดุเดือด very good ครับ เพื่อนเรายังกลับมากับเราฮะดูเดือดอยู่